皆さんこんにちは。タイブリヂストンマネージングダイレクターの高岡です。
ブリヂストンセールスタイランドマーケティング&ストラテジーグループダイレクターの中道です。
นิสิตาศิระธรานนท์นะคะ เป็นผู้จัดการแผนกการตลาดและการวางแผนกลยุทธ์ยางรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ค่ะ
タイブリヂストンは1967年に設立され、お客様や社会に貢献するというブリヂストンのミッションのもと、消費財、生産財の両方の商品とサービスを提供し、あらゆる領域でお客様にご満足いただくことを目指しています。
ผมอรรถวัฒน์ ทองบุญรอดดำรงตำแหน่งผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการด้านปฏิบัติการไทยเบเวอเรจโลจิสติกส์บริษัทในเครือไทยเบเวอเรจจำกัด
กิจประกอบธรรมีครับตำแหน่งผู้จัดการอาวุโส Domestic Transport Group นะครับบริษัทยูเซนโลจิสติกส์ประเทศไทยจำกัด
ทวีวงศ์ประพิษกรรมการผู้จัดการบริษัทเทพสมบัติจำกัดหรือสมบัติทัวร์ครับ
ผมสมศักดิ์เมธวัฒนากุลตำแหน่งผู้จัดการโรงงานบริษัทน้ำเฮงศิลาจำกัดครับ เมื่อก่อนเราใช้ยางอยู่ยี่ห้อหนึ่งแล้วต้นทุนมันสูงก็เลยมีบริดจสโตนเข้ามาแนะนำพอมาใช้ก็พอใจเลยครับลดต้นทุนได้ save cost ให้เราทำให้กำไรเรามากขึ้น
แต่ก่อนนี้เป็นยางผ้าใบหลังๆนี้จะเป็นยางเรเดียลสุดท้ายนี้ก็จะมีอยู่ไม่กี่บริษัทหรอกที่สามารถที่จะพัฒนายางเรเดียลเข้ามาเพื่อจะให้รถขนาดใหญ่นี้ใช้งานได้ก็คือจะมีบริดจสโตน
พนักงานขับรถของเราไม่มีความรู้ทางด้านการตรวจสอบความลึกของดอกยาง เนื่องจากว่าบริดจสโตนก็มีมาตรฐานทำให้เรามีการพัฒนาเรื่องของระดับความรู้ของพนักงานขับรถของเรา อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเครือข่ายการบริการได้ครอบคลุมได้ทั่วประเทศ
เนื่องจากรถมีเยอะจึงต้องใช้ยางในการจัดการเนี่ยเยอะ ซึ่งการบริหารจัดการยางเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องใช้มืออาชีพมาทำงานกับเรา เนื่องจากบริดจสโตนเป็นแบรนด์ชั้นนำในประเทศนะครับทำให้เราสามารถมั่นใจได้ว่าช่วยยูเซนในการจัดการเรื่องยางได้
ビトレッドタイヤとの組み合わせにより、お客様のオペレーションコストを最小化できるようなタイヤマネジメント B-Solution も提供しています。
まずタイではお客様のニーズが非常に多様化してきております。B-Solution はその多様化するニーズに向けて開発されたプログラムです。お客様の日々の困りごととして、例えばタイヤの摩耗状況を確認したい、タイヤをメンテナンスしたい、またはパンクした時に緊急対応してほしい、 central billing をしてほしい、このような困りごとが挙げられます。
บริการ B-Solution เนี่ยก็จะมีบริการที่เรียกว่า Thai Check Service หรือว่า TCS นะคะ ทางเราก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปที่ job site ของลูกค้าที่หน้างานเลย เพื่อที่จะช่วยตรวจสอบวิธีการใช้งานยาง แล้วก็นำเสนอคำแนะนำต่างๆ ทางเราก็มีโปรแกรมออนไลน์ที่ใช้สำหรับเก็บข้อมูล แล้วก็วิเคราะห์สภาพยางให้กับลูกค้าได้ ซึ่งโปรแกรมนี้สามารถใช้งานได้ทั้งเว็บไซต์และก็แอปพลิเคชันค่ะ Central Billing หรือการบริหารจัดการยางแบบเครือข่ายทั่วประเทศทำให้ลูกค้าได้ยางในราคาเดียวกันทั่วประเทศ ไม่ว่าลูกค้าจะมี job site อยู่ที่ไหนก็ตาม และอีกบริการหนึ่งก็คือบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ ก็จะสามารถโทรเข้ามาที่ call center ของทาง Bridgestone มีบริการให้ 24 ชั่วโมง ซึ่งจะทำให้การขนส่งของลูกค้าเนี่ยเป็นไปได้อย่างต่อเนื่อง
ใช้บริการเรื่องของ B-Solution ตรวจเช็คความลึกของดอกยาง การเติมลมทำให้ยางเนี่ยอยู่ในระดับมาตรฐาน
ใช้แพ็กเกจในเรื่องของการตรวจเช็คสภาพยาง ลมยาง แล้วก็กรณีที่เราไปเกิดยางรั่วยางระเบิด ระหว่างการเดินทางขนส่ง ก็จะเรียกโทรเข้า call center ของ Bridgestone ให้โทรหาทีมที่อยู่ใกล้ที่สุดมาทำการเปลี่ยนปะซ่อมให้กับเรา
เพราะมีมา training เรื่องการเติมลมยาง การใช้ยางวิธีการดูแลรักษายางครับเขามีคอร์ส training ให้เราครับ
บริการเช็คตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับ แล้วก็เรื่องลมยางนะครับ การสลับเปลี่ยนยางนะครับ ทางบริดจสโตนนี้ก็จะช่วยทางลูกค้า สามารถที่จะยืดอายุการใช้งานของยางในแง่ต่างๆ ทางลูกค้าไม่สามารถจะทำได้เอง จะต้องอาศัยเครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็ความรู้ทักษะจากพนักงานของทางด้านบริดจสโตนครับ
ผลตอบรับสำหรับลูกค้าเนี่ยก็คือว่าลูกค้าสามารถวางใจให้เราบริหารดูแลจัดการยางได้เลย เนื่องจากว่าเราเป็นมืออาชีพในการดูแลยางอยู่แล้ว
ไทยเบฟใหญ่ของเราเนี่ยได้รางวัล DJSI นะฮะอันดับหนึ่ง DJSI เนี่ยก็คือจะเน้น 3 เรื่องนะเรื่องแรกคือเรื่องของ Economic นะครับ Social แล้วก็ Environment โครงยางสามารถนำกลับไปหล่อดอกให้ทำให้เราลดจำนวนโครงยางที่จะต้องทิ้งซากยางเนี่ยไปสร้างมลภาวะให้กับประเทศของเรา
ทุกวันนี้เขาก็ดูแลทางน้ำเฮงดีนะครับ คอยมาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาแนะนำที่มันเทคโนโลยีใหม่ๆให้กับทางน้ำเฮงครับ
90% ที่งานยางเนี่ยเราไม่ทำเองแล้ว เราให้มืออาชีพทำ
ทางบริษัทเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะเลยครับ
お客様に寄り添い、お客様の困りごとを把握することにより、我々がより最適にソリューションできるプロダクト、もしくはツールをこれからも開発を続けてまいります。
ก็จะฝากถึง Bridgestone ให้สามารถรักษาคุณภาพนี้ไว้ได้อย่างต่อเนื่อง
ก็อยู่คู่กับยานยนต์ไทยไปตลอดครับ
ช่วยกันพัฒนาร่วมกันในฐานะตัว Business Partner
ก็ให้เป็นคู่ค้าที่ดีต่อกันตลอดไปครับ
最後に改めまして、我々の商品やサービスをお使いいただいているお客様に感謝の気持ちを示させていただきたいと思います。我々ブリヂストンはこれからも新たな商品やサービスを開発し続け、お客様がお使いのタイヤの相談役にとどまらず、お客様のビジネスパートナーとしてより一層貢献していくことをお約束いたします。ขอบคุณค่ะ。